สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำคลิปนะคะHappy New Year เนาะสไตล์เก๋ๆเท่ๆแบบนี้เลย ขั้นตอนแรกนะคะก็เหมือนเดิมเลยเราก็เพิ่มนะคะวิดีโอเข้ามาก่อนเลย จากนั้นไปที่เอฟเฟกค่ะ แล้วก็ไปที่ 2022 นะ เลือกปลดล็อกค่ะ โอเคแล้วเราก็ลากไปให้สุดเลย จากนั้นนะคะเราก็กดที่แถบภาพนะ แล้วก็กดคัดลอกภาพมา กดภาพซ้อนนะ แล้วก็เลือกลงมาด้านล่างเลยค่ะ จากนั้นนะคะทำการแก้ไขหมุนภาพให้เป็นแนวนอนค่ะ จากนั้นเราก็เลื่อนตำแหน่งภาพตามที่ต้องการค่ะ ค่ะทำการคัดลอกนะคะ ภาพอีกครั้งแล้วเราก็ จัดตำแหน่งเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วนะคะกดที่แท็บเอฟเฟกนะคะ แล้วก็ไปเลือกวิดีโอทั้งหมดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ดอกไม้ไฟขึ้นมาอีกหนึ่งเอฟเฟกต์ค่ะ เราจะใช้แค่ช่วงเปิดนะคะ ก็สั้นๆแค่นี้ จากนั้นไปที่ฟังก์ชันพื้นฐานเลือก blur ค่ะ ลากให้สุดเราไปที่ปรับแก้ แก้ไขความเบลอตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สามารถไปปรับใช้กันได้เลย ส่วนใครที่สนใจสมัครสร้างแม่แบบเป็นของตัวเอง ก็สามารถติดตามสมัครพิกัดนี้เลยนะ ในกลุ่มมีการสอนตัดฟรี แล้วก็ support สอนตัดทุกอย่างเลยค่ะ รอทุกคนอยู่นะคะ บ๊ายบาย